จ้า ช่องแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ วันนี้แม่น้อยพามาท่านผู้ชมมาชมโบสถ์สมัยเก่า เดี๋ยวแม่น้อยจะพาเดินเข้าไปดูข้างใน โบสถ์เก่า เก่ามาก กี่ปีแล้ว เดี๋ยวแม่น้อยจะพาเข้าไปดู บนเขา อยู่บนเขา ยอดเขา นี่ โอเค Røyking forbudt โอ้ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามสูบบุหรี่ตรงนี้ ห้ามสูบบุหรี่ อ๋อ โอเค อ๋อ สมัยเก่าๆ นู่น ปีไหนอะ โอเค อ๋อ เก่ามาก โอ้ เขาทำด้วยไม้อะเนาะ โอเค สมัยนู้น นี่คือใครอะ โอเค แม่น้อยก็อ่านไม่ค่อยออก โอเค อ่านไม่ออก เป็นโบสถ์เก่า เหมือนเสียจ้ะ อ๋อ เขาทำไม้เป็นแผ่นๆ เป็น โอเค ลวดลายแบบนี้ อันนี้เขาเขียนว่าอะไรนะ เขียนว่าอะไร อ๋อ เปิดให้ชมเวลา 11 ถึง 13 โอเค อ้าว แล้ววันนี้เขาไม่เปิดเหรอ อ๋อ นี่แหละโบสถ์ โบสถ์ของคนคริสเตียน ถือศาสนาคริสต์เนาะ ที่ประเทศนอร์เวย์ นี่แหละ ทำด้วยไม้เป็นแผ่นๆ เนาะ ก็ทำเป็นลวดลาย พู้นนะ จักชั้นไหนพี่น้องจ๋า หลังคาจักชั้นน่ะนะ หลายชั้นจัง เดี๋ยวแม่น้อยจะพาเลาะ พาเลาะอ้อม พู้นน่ะ อ่ะ หันไปดูห้องนี้ เออ นี่เพิ่นก็เสียตั้งแต่ปีเดียวนะ ปีเดียว 1019 ปี 19 แล้วเนาะ เพิ่นเสีย โอเค ด้านนี้ ด้านนี้ อ๋อ หั้นเพิ่นทาน้ำ โอ้ ทาสี ทาสี ประตูมีสองด้าน เพิ่นเกิดตั้งแต่ปี 18 อะเนาะ ปี 18 เสียปี 19 วนมานี่ วนมานี่ โอ้ คุณ อ๋อ โบสถ์อยู่บนเขา โบสถ์เป็นสุสานพร้อมเนาะ เป็นสุสานพร้อม ทางพุ้นเพิ่นเสียใหม่ๆ เนาะค่ะ มุมนั้นน่ะ เพิ่นเสียใหม่ เพิ่นดอกไม้เพิ่น อ๋อ เสียใหม่ ทางนั้นมีหยังเกาะ มูเซียมนี่แปลว่าหยังกะ พิพิธภัณฑ์ ทางนู้นน่ะ พิพิธภัณฑ์ ว่าเพิ่นมีอัน มีน้ำ มีหยังต่อไปให้อัน คนมาปลูกดอกไม้อีหยังน่ะเนาะ ดูแลน่ะเนาะ โอเค เนี่ย มันก็พาย่างเบิ่งตรงนี้ พาย่างเบิ่งทางนี้ โอ้ อาหารไม่หยังอะนะ อะไรอ่ะ Hytta ติ กระท่อม เอาหญ้า เอาขี้ดินมุง เฮ็ด ไอ้ขี้ดินเฮ็ดเป็นหลังคา เออ อย่างไหน ห้องน้ำตินะ โอเค ห้องน้ำนะ เพิ่นเอาดินมุงเป็นหลังคา พุ้นน่ะ หญ้าขึ้น ขี้ดินกันหนาวติ ขี้ดินกันหนาวบ่ เอาดินใส่หลังคากันหนาวติ โอ้ เพิ่นมีม้าพร้อมพุ้นนะ Omvisning โอเค อ๋อ Museum เออ มีม้า มีแกะพร้อมตินะ มีแกะพร้อมติ โอ้ สงสัยเพิ่นมีร้านอาหารทางในพุ้นน่ะ เดี๋ยวแม่น้อยถ่ายเบิ่ง แกะ มีแกะ มีม้า จ้า แม่น้อยที่ขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยมีต่อคลิปสองเลยจ้า สวัสดีค่ะ